กูขอโทษมึงด้วย กูหิวจริงๆ กูหิว
คืออะไรลุง
กูหิว
ลุงท่องอะไร สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค jungle Too นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางขึ้นไปบนเขากันนะครับ ก็คือผมได้ยินข่าวว่าเห็ดกำลังขึ้นเลยนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าผมจะเจอเปล่านะ แต่ว่าผมไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับทุกคน เราเดินทางกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคน เราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนไปกันต่อนะ ก็คือผมได้เดินทางมาสักพักหนึ่งนะทุกคน ก็คือเห็ดกับ <coughs> ผมได้ยินคนในหมู่บ้านบอกนะครับ ว่าเห็ดกำลังออกนะทุกคน แต่ว่ามันจะไม่ใช่เห็ดดอกใหญ่นะทุกคน ก็คือมันเป็นเห็ดดอกเล็กนะก็ผมก็จะขึ้นมานะครับทุกคนจะขึ้นมาบนเขานะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกคนครับทุกคนไปกันต่อเลยนะครับ เสียงใครไม่รู้นะทุกคน คือผมไม่รู้ว่านะ อาจจะเป็นเสียงของชาวบ้านที่มาหาหน่อไม้เหมือนกันนะครับทุกคน เอ้ยมาหาเห็ดนะพูดผิดนะทุกคนเฮ้ยใครไม่รู้นะลุงชัยหรือเปล่านะทุกคนท่าทางเหมือนลุงชัยเลยนะ พะเตะเขาเรียกผมนะทุกคน
จำลุงได้ไหม
ใครเนี่ย
ลุงได้ไง จำได้ไหม
ลุ งชัยเหรอ
จำได้ไหม ได้ไงคุณยาย
ทุกคนเขาบอกเขาเป็นลุงชัยนะครับ ไม่เจอลุงชัยตั้งนานนะ
จำได้ไหม
ผมจำได้ครับแต่ ดูลักษณะการพูดแล้วเหมือนจะไม่ใช่นะทุกคน แล้วผมคิดไปเองนะ
แล้วไม่ใช่ได้ยังไง
เอา
มึงไอ้ปุ๊กใช่ไหม
เขารู้จักชื่อผมนะทุกคน
กูจำมึงได้เต็มสองตา
เอา
มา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 เข้ามาคุยกันหน่อย
คือผมไม่เจอลุงชัยนานเลยนะทุกคน
เป็นไงมาไงมึง
ผมก็จะ ไปดูเห็ดไหนลุง
อยู่ไหน
ข้างล่างข้างบนเขานู่นนะครับ ลงไปแล้วก็ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งผมมีรอยเก่าผมอยู่นะ วันนี้ก็โชคดีนะทุกคนได้มาเจอกับลุงชัยนะ
เอา กูรู้อยู่แล้ววันนี้มึงจะเข้าป่ากูก็เข้ามารอมึง
เอา
ไอ้
ลุงเข้ามารอผมเหรอ
เออ เฮ้ย
แล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปป่าลึกๆกันดีกว่าตอนนี้อยู่แค่ตีนเขา เห็ดเยอะแยะเลยเดี๋ยวกูพามึงไปดู ไปเปล่า จำกูได้เปล่า
จำได้นะเหมือนจะ เป็นเสียงเปลี่ยนไปป่ะเนี่ย
กูลุงชัยไง จำไม่ได้เหรอ
ลักษณะแต่งตัวก็คือลุงชัยนะทุกคน
ไป กูมาไม่ดูหวังว่ามึงขุดไม่หมดหรอกพูดเยอะ เยอะจัดอะ ไปดูไหมล่ะ
ไปลุง
มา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 มึงตามมา แล้วมึงจะรู้ ว่าเห็ดโคน อาแม่งโคตรง่าย
ก็คือลุงรู้อยู่แล้วว่าผมจะมาหาเห็ดใช่ไหม
เออ
ไอ้ลุงเขารู้ได้ไงนะลุง
กูแค่อยากจะพามึงมาหาเท่านั้น มึงมาแค่ตรงนี้มึงจะได้อะไรเข้าไปในป่าลึกๆสิ ไป
ไป
ตามมา เยอะแยะมึงเดี๋ยวมึงจะบอกว่าพ่อ
ลุงชัยก็จะ พาผมไป หาเห็ดนะทุกคน คือเขาก็รู้นะเห็ดขึ้นนะทุกคน
มึงมาแค่ตรงนี้ มึงจะไปเจออะไร มา มา
แต่ฟังจากเสียงแล้วเหมือนแปลกๆนะ
มา แล้วมึงจะร้องว่าโอ้ชิ
อ๋อ อันนี้ก็ผมก็ เคยมาอยู่นะทุกคน ทางที่ลุงจะพาผมไปนะ เอาแล้วแดงอ่ะลุง
อ่ะ เออ
ลุงไม่ได้ไปหาแดงเลยเหรอ คือก็
ตามมาแล้ว
ลุงเดินไวมากเลยนะทุกคน
เร็วเร็ว
โอ้โห ผมก็เร่งสปีดแล้วนะ
มึงเข้าป่าแค่ตรงนี้มึงจะไม่ได้อะไร เข้าป่าลึกๆอยู่วะ
เหมือนลุงจะรู้นะครับว่าเห็ดออกตรงไหนแล้วทุกคน
นู่น ด้านหน้านู่นเห็ดขึ้นเยอะแยะเลย มันอยู่ในป่าดิบชื้น
ไป ไปลุง
มึงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ บอกให้ทุกคนโคตรตื่นเต้นเลยนะ
เข้าป่าแค่ตรงนี้ มึงจะไปได้อะไร เข้ามา ไป นับตั้งแต่ตรงนี้ เราจะเข้าไปในป่าดิบชื้นกัน
อืม
นี่มึงก็แค่เดินไกลๆอย่างนี้ มึงหาดังปีมึงก็ไม่ได้
ใครบอกให้ตามลุงไปนะทุกคน
ตามมา แล้วมึงจะเอาหัวออกคลิป
โอ้ลุงชัยเดินป่าโคตรเก่งนะทุกคน
เร็ว
ครับผม ครับทุกคน ตอนนี้ลุงแกพาผม เดินเข้ามาป่าไกลมากเลยนะทุกคน จาก ป่าไม่ค่อยใกล้นะไม่ค่อยไกลนะทุกคน ตอนนี้เข้ามาเริ่มลึกแล้วนะ แล้วลุงแกเดินไม่รอผมเลยนะทุกคน คือแกเรียกผมตลอดทางเลยนะ ตอนนี้แกก็เดินอยู่ข้างหน้านู้นนะทุกคน แต่ผมยังไม่เจอเห็ดเลยนะทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ นี่ครับลุงก็รอผมอยู่นะ
มาเร็ว ตามมา
ลุง เดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อนดิ
มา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 ตรงนี้ เร็ว ด้านหน้า จะถึงแล้วเข้ามาก่อน มึงนี่
โอ้ลุง
มึงไม่อยากได้เห็นหรือยังไง
เราเดินมาไกลกันแล้วนะ
โอ้ยแค่ตรงนี้
โอ้
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวผมขอ นั่งพักก่อนได้ไหมลุงเดี๋ยวผม ตามมา ลุงนั่งพักก่อนดิ
เอา มาดิมาพักตรงนี้สิ
นะครับทุกคน ผมรู้สึกว่าเดินมาไกลมากเลยนะ ยังไม่เจออะไรเลยนะทุกคน
มา เข้ามา
โอ้ยเดี๋ยวผมจะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูให้มึงพักก่อน
ครับลุง
มึง
รู้สึกว่าเราเดินมาไกลมากเลยนะลุง
ไอ้ชิบหาย แค่ตรงนี้ มึงก็บอกว่าตาย
โอ้ย
ไอ้บันไล
อันหนึ่งนะลุงคือ
มึงทำอะไรอ่ะ
ผมตั้งกล้องครับ
คืออะไร
มันคือ เอาไว้เก็บเวลาเราเนี่ยลง เก็บภาพเก็บวิดีโอนะ ก็คือผมจะมาถ่ายคลิปเห็ดให้คนดูไง เอ้าทำไมลุงไม่รู้ได้ไงล่ะ
กูอ่ะ มึงไม่ต้องพักแล้วรีบไปกันเถอะ
อันนึงลุง
ด้านหน้าเห็นมากมายเลย
ผมก็จะวางมีดไว้ตรงนี้นะ
ไปยัง
เดี๋ยวนั่งพักก่อนลุง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไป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  ไปยัง เร็วเร็ว
ลุง ว่าไกลอยู่นะ ไม่มีวี่แววของเห็ดเลยด้วย แกเดินไปข้างหน้าอีกแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าจะหยุดตรงไหนนะ
นี่จะถึงสุดการรอคอยแล้ว เดี๋ยวเราข้ามเขาลูกนี้ไป ข้างหน้าเต็มไปด้วยเห็ด
โอ้ ผมนี้
เฮ้ยไอ้ชิบหาย
พร้อมขุดเลยนะทุกคน
เดี๋ยว ข้ามเขาลูกนี้ลูกสุดท้าย มึงได้เยอะแน่นอน
ลุงชัยบอกว่าข้ามเห็ด เอ้ยข้ามเขาลุงนี้ไปนะครับ
เอ้า
เห็ดเยอะนะทุกคน
มานั่งพักตรงนี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามึงข้ามเขาลูกนี้เสร็จ มึงได้เยอะแน่นอนมึงไม่ต้องเป็นห่วง มา มา นั่งนี่ก่อนมึงมานั่งนี่ก่อน
ครับผม เดี๋ยวผมไปนะลุง เหนื่อยนะลุงนะ ไม่เจอเห็ดเลยนะทุกคน เอาลุงไปไหน ก็คือข้ามเขาลุงนี้ไปนะลุงก็จะเจอเห็ดนะ
เออ เยอะแยะเลย
เหนื่อยนะครับทุกคนเราต้องนั่งพักกันก่อนนะ เราเดินมา ระยะหนึ่งแล้วนะ
พักผ่อนพักเอิญพักให้ได้ที่ แล้วเราจะข้ามเขาลูกนี้ไป
ไม่ได้
มึงไหวไหม
ไหวครับ ไหวแล้วกัน
ถ้ามึงพักเสร็จแล้วบอกกูเดี๋ยวกูพามึงไปแล้ว กูขอโทษมึงด้วยกูหิวจริงๆกูหิว
คืออะไรลุง
กูหิว
ลุงท่องอะไรอ่ะ โอ้ทุกคน โอ้ เอ้ย ทุกคน ลุงเขาจะกัดคอผมนะครับ โอ้ โอ้ ทุกคนได้ยินเสียงไหม โอ้ย โอ้ย โอ้ทุกคน เสียงเขาโคตรน่ากลัวเลยนะครับ ผมว่านะ ทำไมลุงชัยเสียงแปลกๆนะทุกคน แต่ว่า ภายนอกนี่คือลุงชัยเลยนะทุกคน เขาเกือบกัดผมได้ครับทุกคน ดีนะผมผลักเขานะ ผมผลักดีผมกันทันนะมือผมอย่างนี้นะ โอ้ แย่เลยนะ โอ้ อันนี้ผมก็ได้ หนีมาจาก ลุงเขาแล้วนะครับทุกคน ผมไม่รู้นะคือตัวอะไรนะทุกคน เกือบไปนะทุกคน โอ้โห แล้วผม คือเขาเหมือนลุงชัยมากเลยนะทุกคน ผมไม่รู้นะครับว่าเขาจะปลอมตัว เพื่อจะทำร้ายผมหรือว่าจะกินผมหรือว่าจะทำอะไรผมผมไม่รู้นะทุกคน ทุกคน เฮ้ย ทุกคน คือผมว่าผมก็หนีมาใคร <coughs> หนีจากเขาไกลแล้วนะทุกคน แต่เหมือนผมได้ยินเสียงเขาอยู่ข้างหน้านี่เองนะ เหมือนเขากำลังตามหาตัวผมอยู่นะทุกคน ผมก็ต้องอ้อมนะ อ้อมกลับไปทางเดิมนะทุกคน ก็คือ ผมไม่ กล้าไปไกลกว่านี้แล้วนะทุกคน ก็คือผมไม่ชินทางนะ เขาพาผมเดินมานะทุกคน ผมก็ต้องกลับไปทางเดิมนะ แต่ว่าผมแปลกใจตรงที่เขารู้จักชื่อผมด้วยนะทุกคน เขารู้จักชื่อผมนะ แล้วเขาบอกว่าไม่ได้เจอนานเลยนะ ผมก็ อาจจะเป็นลุงชัยนะทุกคน ผมก็เลยเชื่อเขานะ ก็คือผมก็ งงนะ เขา ทุกคน เหมือนเสียงเขาจะอยู่ข้างบนนะครับ จะเดินกันเงียบๆนะ ผมโคตรกลัวเลยนะทุกคน เสียงเขาแปลกๆ แล้วก็ ยังไงไม่รู้นะครับทำตัวแบบ มีพิรุธพิรุธนะทุกคน เห็ดก็ผมไม่หานะทุกคน ผมค่อยมาหาวันอื่นนะ เฮ้ย นี่ทุกคน คือตอนนี้นะครับทุกคน ผมก็วิ่งหนีมาได้ไกลแล้วนะ ก็คือเสียงก็เงียบแล้วนะครับทุกคน ผมรู้สึกว่ารอยที่เขากัดผมนะตอนนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะทุกคน ครับทุกคน ผมก็จะเดินทางกลับต่อเลยนะครับทุกคน รู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วนะทุกคน เอาผมก็วิ่งหนีเขามาได้ไกลเลยนะ ครับทุกคน ผมก็จะเดินทางกลับต่อเลยนะครับ โอ้ กว่าจะหนีมาได้นะครับทุกคน ไกลมากเลยนะ ผมวิ่งหนีเขานะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ปวดมากเลยนะ ปวดร้อนนะครับ ไม่รู้สาเหตุนะทุกคน ตรงรอยแถวที่เขาทำร้ายผมนะ รอยที่เขากัดนะ คือตอนนี้ผมก็ชินทางแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับทุกคน ผมก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมจะขอตัวรีบเดินทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วนะทุกคน รู้สึกว่าอาการจะไม่ดีแล้วนะ ครับทุกคน ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ